โอเคค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนคะ
เราไม่เดินไปเยอะไม่เดิน
เราขึ้นเขา
เอาวินไม่เดินนะไม่เดินนะ
ไปไกล
ไม่สปริงด้วย
เราขึ้นเขามา ดูป้อม มีเสื้ออยู่ เราอยู่จุดสูงสุดบนป้อมเลย เหมือนป้อมปราการป้อม ระวังภัยอะไรพวกนี้
พอวินไม่ไปไกลพอวินไม่ไปไกล
โอ้ปืนใหญ่อันนั้นใหญ่จังเลยอะ
น่ากลัว
ข้างบนนู้นอะ
เฮ้ย
พอวินไม่วิ่ง
ได้ มันได้อยู่
ออกมาแล้วนะ
เห็นไหมมันไปมันดึงเนี่ยมันหลุดเลยนะเอ๋
ก็หล่นก็หล่นไป
พอวินถอยมาพอวินเดี๋ยวหล่น
นี่แม่น้ำอะไรเนี่ยดูแต่แม่น้ำกลางอ๋อน้ำทะเลนี่หว่า
มาไกลๆมาเอามันไปอยู่ที่นั่นน่ะ
ยังไม่ได้ริมขนาดนั้น
สูงว่า
สูงเปล่าน่ากลัวเปล่า
นั่นน่ะมันจะพลาดได้นะ
น่ากลัวเปล่าวิน
พอวินถอยมาเอ๋ มันพลาดได้นะ
นู่นเรือโบ๊ท
พาวินมาเที่ยวนอร์เรียเหรอมาเที่ยวนอร์เวย์เหรอคะ
เรือโบ๊ทอยู่นู่นเขาละโบ๊ทเนี่ย
ไหนอุ๊ยมี storboat ด้วยมี storboat แต่โอ้โหวิวสวยมากเลย
มาเขาละโบ๊ทก่อน
นั่นธงนอร์เวย์นะคะแด โอเค แล้วเจอกันใหม่ ว้าว
ดูตรงนี้
ปืนใหญ่แบบว่า
เยี่ยมอยู่ตรงนี้
ใช่ รุ่นโบราณนะคะมี ทำล้อไว้เข็นด้วยนี่ของเก่าแต่โบราณ ยิงพาวินขึ้นไปเลยชู ชู พาวินฟรีไกลมากเลย โอ้โห นี่เป็นไงร้อนเปล่า
มันสูง
เด็กต้องเชื่อดัส
เหมือนที่ป๊าป๊าเล่น
เล่นอะไรอ่ะ
เหมือนที่ป๊าป๊าเล่น
เล่นที่ไหน
คานู ที่มันสูงอะ
โอเคเดี๋ยวเราไปดูตรงอื่นกันโอเคบ๊ายบาย
เอ๋ดู
อันนี้มันเปิดได้ มันเปิดได้
โอ้ยที่โน่นอ่ะที่ อะไรนะ ประเทศอะไรนะอันนั้นน่ะลูกใหญ่ๆกองก็เป็นลูกเลยอะไรอ่ะ
เราเคยไปไหนนะที่สูงๆอ่ะมันมีอย่างนี้หลายที่เลยเดี๋ยว
ก็ที่เราไป
ตัวเชียนไง
ไม่ใช่
ไม่ใช่เราไปกับแม่นี่แหละ
ไม่ก็ที่ไอ้นี้ไงประเทศอะไรที่เล็กๆอ่ะใต้อิตาลีอ่ะใต้อิตาลี
ประเทศอะไร มาลตาไม่ใช่ตอนนั้นไป
ไม่ใช่มอนตาใต้อิตาลี
นิส
ประเทศอะไรที่เราไปนี้แต่เรานั่งรถไปอ่ะประเทศอะไรนะ
โมร็อกโก
โมร็อกโกโมนาโคโมนาโคโมนาโค
โมนาโคเราไม่ได้ไปอันนี้นะ
ขึ้นบนเขาไง
เราไปแค่ในเมืองมาแล้วเรามีขึ้นเขาด้วยเหรอ
ขึ้นเขา
อีกประเทศหนึ่งอันนั้นไม่ใช่โมนาโค
แล้วมันมีไอ้ลูกปืนอะไรเต็มเลย
อีกประเทศหนึ่ง อีกประเทศหนึ่งตอนนั้นเราไป3ที่มันมี3ที่
เอามาถ่ายรูปให้หน่อย
เอ๊ะถ่ายวิดีโอ
มาไอ้ด้า
เอด้าทำไรอ่ะ
มาวินด้วยมาวินยิงมาป้าหน่อย
เอด้าทำไรอ่ะ
ดึงเอามือเข้าไปแล้วก็
นี่เหรอ
ทำงั้นเหรอ <laughs> ทำไง
เจ็บนะเจ็บ
โอ้ยเก่ง ไหนดูคนนี้สิ ไหนดูคนนี้สิ
หน้ายังไม่รับแขกเลย
อ้าว เมื่อกี้หมดแล้วเหรอ หายไปไหนอะอีกอันอ่ะ
หมดแล้ว
แล้วเมื่อกี้หมดแล้ว
อ๋อให้ช่วยกินหมดเลยเหรอ โอเค โอเค เดี๋ยวต้องพาไปปิกนิกแล้วเนี่ย ปิกนิกอยู่ข้างล่างนี่นะ โอเค bye bye